สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์เพลงให้ Happy Birthday hbd ให้แล้วก็ hbd คอร์ดที่จะใช้เล่นก็จะมีคอร์ด C นะครับ A minor D minor G E minor แล้วก็คอร์ด F นะครับ ถ้าใครยังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ จะมีลิงก์หัดจับคอร์ดไว้ให้ ในเพลงนี้ถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับก็ใช้กาโป้ทาบมาที่ช่อง 5 นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะเล่นแบบเสียงต่ำๆนะครับ เผื่อใครไม่มีกาโป้ก็จะได้ฝึกตามได้ การตีคอร์ดในเพลงนี้ก็จะเป็นแบบดีดตบนะครับ ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบเป็น 1 ห้องนะครับ ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบ แบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบ แล้วก็เปลี่ยนลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบ ก็เปลี่ยนลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบ ทันนะครับ ดูช้าๆอีกทีนะครับ ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบ แล้วก็เปลี่ยนลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบ ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบ ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบ โอเคนะครับ หรือว่าถ้าใครจะเล่นแบบไม่ตบก็ได้นะครับ จะตีเป็นแบบตีคอร์ดก็ได้นะครับ ลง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 ขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยน แบบนี้นะครับ ลงแล้วก็เว้นวรรคไปนิดนึง ลง ลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยน ลง ลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นลงใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าว่าใครไม่ถนัดตบ หากเธอได้ยินเพลงนี้หากเธอได้ฟังเสียงนี้เธอคงรู้ดีว่าเป็นฉันที่ร้องอยู่ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ หรือว่า ถ้าว่าจะตีเป็นแบบลงลงขึ้นขึ้นลงลงก็ได้นะครับ ในเพลงนี้ ลองดูนะครับ หากเธอได้ยินเพลงนี้หากเธอได้ฟังเพลงนี้เธอคงรู้ดีว่าเป็นฉันที่ร้องอยู่ ก็อยากให้ช่วยหน่อยนะลองหลับตาแล้วฟังดู เธอรู้ใช่ไหมว่า เธอรู้ใช่ไหมฉันเขียนมาให้ใคร ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าว่าตีลงลงขึ้นขึ้นลงลง แต่ในคลิปนี้ก็จะ ผมก็จะเล่นเป็นแบบ ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบนะครับ อันนี้เอามาแนะให้ดูนะครับเผื่อใครจะ เอาไปใช้ ก็ลองดูนะครับเอาที่วิธีที่ถนัดนะครับร้องเพลงให้ลงกับเพลงให้ลงกับกีตาร์ก็พอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละท่อนนะครับว่า เราจะ ลงคอร์ดอะไรตรงไหนบ้างครับเริ่มใน ท่อนแรกก็จะวนคอร์ดก่อนนะครับมีคอร์ด C A minor D minor G ผมจะใช้เป็นแบบ ดีดตบนะครับ หากเธอได้ยินพอเราลงคำว่ายินเราก็ลงคอร์ด C พร้อมกับคำว่ายินเลย หากเธอได้ยินเพลงนี้หากเธอได้ฟัง ลง A minor นะครับฟังเสียงนี้เธอคงรู้ดี D ลง D minor D ว่าเป็นฉันที่ร้องอยู่อยู่ลงคอร์ด G นะครับอยู่ ก็อยากให้ช่วยช่วยลงคอร์ด C ช่วยหน่อยนะลองหลับตาแล้วลง A minor แล้วฟังดู เธอรู้เธอรู้รู้ลง D minor รู้ใช่ไหมฉันเขียนมาให้ใคร ใครลงคอร์ด G ใคร บนโลกนี้บนโลกนี้นี้จะลงคอร์ด F นะครับ ก็จะสังเกตในท่อนนี้นะครับเสียไอคอร์ดมันจะ เหมือนกันอยู่2รอบนะครับเป็น C A minor D minor G แล้วก็กลับมาเป็น C A minor D minor G นะครับ ก็จะเล่นแบบนี้2รอบนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆนะครับ ผมทำให้ดูไปแบบช้าๆนะครับ ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ หากเธอได้ยินเพลงนี้หากเธอได้ฟังเสียงนี้เธอคงรู้ดีว่าเป็นฉันที่ร้องอยู่ ก็อยากให้ช่วยหน่อยนะลองหลับตาแล้วฟังดู เธอรู้ใช่ไหมฉันเขียนมาให้ใคร บนโลกนี้พอบนโลกนี้นี้เราลงคอร์ด F นะครับ จะเล่นคอร์ดต่างจากในท่อนแรกนะครับในท่อนนี้นะครับ บนโลกนี้นี้ลงคอร์ด F นี้ที่มีคนคนลง E minor คนเป็นล้านคน จะมีลงคอร์ด D minor มีหนึ่งคนเท่านั้นได้เป็นเจ้าของของลงคอร์ด G ของเพลงนี้แต่งให้เขาแต่งให้เขาเขาลงคอร์ด F ครับเขา ด้วยทั้งใจด้วยทั้งใจใจลง E minor ใจที่มี เพลงนี้เพลงนี้นี้ลง D minor เพลงนี้ ฉันให้เธอเธอลงคอร์ด G เธอ แล้วก็ตีแถมไปทีหนึ่งนะครับในคอร์ด G เราจะตีลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบแล้วก็ ลง ก็ไปร้องในอีกท่อนหนึ่งก็อยากจะมีของขวัญที่ดูดีตรงนั้นนะครับ ก็จะสังเกตในท่อนนี้บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคนก็จะเล่นคอร์ด เหมือนกัน2รอบอีกแล้วนะครับมีคอร์ด F E minor D minor G แล้วก็กลับมา F E minor D minor G คอร์ดมันจะเหมือนกันนะครับ2รอบนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆนะครับ บนโลกนี้ที่มีคนเป็นล้านคน จะมีหนึ่งคนเท่านั้นได้เป็นเจ้าของเพลงนี้แต่งให้เขา ด้วยทั้งใจที่มี เพลงนี้ฉันให้เธอ ก็อยากจะมีของขวัญ แล้วเรามาลงคอร์ด F ตรงขวัญนะครับ ก็อยากจะมีของขวัญ ที่ดูดีดีลงคอร์ด G นะครับตรงคำว่าดีดีก็อยากจะมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไพรส์ลง E minor ไพรส์พร้อมดอกไม้ช่อใหญ่ ใหญ่ลง A minor ใหญ่ แต่คนคนนี้แต่คนคนนี้นี้ลง D minor นี้มันไม่มีอะไร ไรลงคอร์ด G ไร มากมายอย่างนั้น นั้นลงคอร์ด C ครับ นั้น คอร์ด C จะเป็น2ห้องอยู่นะครับ ต่อคอร์ด C เพิ่มไปอีกหนึ่งห้องนะครับ อย่างนั้น ก็ต่อด้วยคอร์ด C สิ่งเดียวที่ฉันเดี๋ยวสิ่งเดียวที่ฉันเราไว้เป็นอีกท่อนเดี๋ยวดูติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาว เกิน เดี๋ยวดูในท่อนนี้ก่อน ก็อยากจะมีของขวัญ ที่ดูดีก็อยากจะมีเซอร์ไพรส์พร้อมดอกไม้ช่อใหญ่ แต่คนคนนี้มันไม่มีอะไร มากมายอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ฉันสิ่งเดียวที่ฉันลงคอร์ด F นะครับฉัน พอจะ มีลงคอร์ด G มีก็คือเพลงเพลงนี้ นี้ลง E minor นี้ที่เธอลง A minor เธอกำลังฟัง อาจทำลง D minor ธรรมดาแต่ว่าเป็นของขวัญ ขวัญลง G ขวัญที่ดีที่สุด ในคอร์ด G ตรงนี้เราจะตีไม่เต็มนะครับเราจะตีแค่ลงขึ้นตบขึ้น แล้วก็หยุดไปนะครับไอ้ขึ้นตบ2ครั้งสุดท้ายนั้นเราจะ ตัดออกนะครับหรือว่าจะต่อไปก็ได้นะครับถ้าว่าใครไม่ถนัดหยุดนะครับ อาจธรรมดาแต่ว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุด ที่ฉันมีแบบนี้นะครับของขวัญ แล้วก็หยุด หรือว่าใครจะตี ต่อยาวๆเลยก็ได้อาจธรรมดาแต่ว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุด ที่ฉัน แบบนี้ก็ได้นะครับพอฉันเราลงคอร์ด C ฉัน มี ต่อด้วย A minor ต่อด้วย D minor ต่อด้วย G ก็คือมันเป็นการวนคอร์ดเหมือนที่เราวน ในท่อนแรกก่อนที่จะร้องเพลงในท่อนแรกนะครับตรงนี้มันก็จะวนคอร์ด เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆนะครับสิ่งเดียวที่ฉันตรงนี้นะครับ สิ่งเดียวที่ฉัน พอจะมีก็คือเพลงเพลงนี้ ที่เธอกำลังฟัง อาจธรรมดาแต่ว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุด ที่ฉัน มี ก็คงทำได้ก็คงทำได้ได้ลงคอร์ด C ในท่อนก็คงทำได้ตรงนี้มันก็จะเล่น เหมือนกับในท่อนแรกเลยนะครับ ก็คงทำได้แค่นั้นอย่างฉันก็มีลง A minor มีแค่เนี้ยแต่เท่าที่มีลง D minor มีก็ทำให้เธอสุดหัวใจใจลงคอร์ด G ใจ มันอาจจะไม่ลงคอร์ด C ไม่เลิศรู้แต่อยากให้เธอลง A minor เธอรู้ไว้ว่าบนโลกนี้นี้ลงคอร์ด D minor ตรงคำว่านี้ ตีลงไปแค่ทีเดียวนะครับตรงคำว่านี้ตรงนี้ นี้มีเธอคนเดียวเดียวลงคอร์ด G คอร์ด G ก็ตีลงทีเดียวเหมือนกันเดียวที่ได้ไปลงคอร์ด C กลับมาเล่นเหมือนเดิมนะครับคอร์ด C ไป แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด C อีกห้องหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นคอร์ด C 2ห้องติดๆก่อนที่จะกลับไปซ้ำ ก็อยากจะมีของขวัญที่ดูดีตรงนั้นนะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับ ก็คงทำได้แค่นั้นอย่างฉันก็มีแค่เนี้ยแต่เท่าที่มีก็ทำให้เธอสุดหัวใจ มันอาจจะไม่เลิศรู้แค่อยากให้เธอรู้ไว้ว่าบนโลกนี้มีเธอคนเดียวที่ได้ไป ไม่อยากจะมีของขวัญ ที่ดูดี โอเคนะครับก็น่าจะได้นะครับตรงนี้ ก็ อาจจะเล่นกันได้นะครับในท่อนจบมันจะมีอยู่ อาจธรรมดาแต่ว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุด ที่ฉัน มี ของขวัญของฉันก็คือเพลงเพลงนี้เพลงเพลงนี้นี้ก็ลงคอร์ด G ก็จะตีเหมือนกันนะครับ ของขวัญขวัญลง D minor ของขวัญของฉันก็คือเพลงเพลงนี้ นี้ลงคอร์ด G คอร์ด G จะตีให้ครบห้องแล้วค่อยแถมทีหนึ่งก็ได้หรือว่าจะตีลงแค่ทีเดียว ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับของขวัญของฉันก็คือเพลงเพลงนี้ จบแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าของขวัญของฉันก็คือเพลงเพลงนี้ Happy Birthday ก็แล้วแต่จะจบนะครับ โอเคได้นะครับเพลงนี้ ก็ลองฝึกกันดูนะครับถ้าว่าใครไม่ถนัดตบก็ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงตามสไตล์เลยนะครับ หากเธอได้ยินเพลงนี้หากเธอได้ฟังเพลงนี้เธอคงรู้ดีว่าเป็นฉันที่ร้องอยู่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อสวัสดีครับบ๊ายบาย